เมื่อส่งมาอย่างนี้เนี่ยผมก็ได้ ทางผู้เกี่ยวข้องทางระดับข้าราชการท่านได้มีการศึกษาอะไรต่างๆแล้วก็ส่งไปให้ทางสำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาดูว่า
ครับ
มีอะไรที่เราต้องกังวลที่รัฐจะต้องเสียประโยชน์หรือเปล่านะครับ
อือหืออือหือ
ซึ่งสำนักงานอัยการสูงสุดก็ตอบกลับมาว่า
ครับ
ดูจากทั้งหมดแล้วเนี่ยไม่มีเหตุอะไรที่รัฐจะเสียประโยชน์เลย
ครับ
ครับ แต่ว่ามีข้อสังเกตว่าเมื่อโครงการนี้เป็นโครงการสำคัญก็อยากจะเสนอให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยได้พิจารณา
อือหือครับ
ซึ่งผมก็ได้ทำเรื่องเข้าไปที่ทางคณะรัฐมนตรีโดยผ่านทางสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อให้มีการพิจารณาในเรื่องนี้
ครับ ครับ
หลังจากที่ไป อยู่ที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีประมาณสัก2 เดือน
2 เดือนครับ
ก็มีหนังสือตอบกลับมาว่า
อือหือ
เรื่องนี้เนี่ยไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่จะต้องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณา
อือหือ หมายความว่าไม่ต้องนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ใช่ครับเพราะว่า
คนตอบกลับมาคือใครฮะ
ตัวเลขาธิการคณะรัฐมนตรีในขณะนั้นก็คือทางดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณนะครับ
อ๋ออาจารย์บวรศักดิ์
ครับผม
เป็นคนตอบกลับมาว่าเรื่องนี้ตัดสินใจกันได้เลยไม่ต้องเข้าครม.
ทีนี้ ใช่ครับเพราะว่าคือถ้าเทียบเคียงกับกรณีของการแก้ไขสัญญาร่วมกันงานหรือสัญญาสัมปทานทางด้านโทรคมนาคมอื่นๆนะครับ
อืม ครับ
อย่างเรื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่จะมีการแก้ไขสัญญากันกี่ครั้ง
ครับครับ
มีการลดส่วนแบ่งรายได้อันนั้นลดส่วนแบ่งรายได้ด้วยนะฮะจากเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเหลือเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ไม่เคยต้องเข้าครม.
ไม่เคยเข้าเหรอฮะ
ไม่เคยเข้าครับ
การแก้สัญญาสัมปทานมือถือไม่ว่า DTAC AIS ประมาณนั้นไม่เคยต้องเข้าที่ประชุมรัฐมนตรี
ไม่เคยต้องเข้าครม.ครับ
มันจบในชั้นกระทรวงในชั้นคณะกรรมการ
ของคู่สัญญาใช่ครับผม
ตามมาตรา 13 พรบร่วมทุนรัฐเอกชนอะไรประมาณนั้นแค่นั้นเองเลยฮะ
ใช่ครับครับผม
เท่านั้นเองเลยฮะ
ใช่ครับ
นี่คือประเด็นที่ทำให้อาจารย์บวรศักดิ์เตะลูกออกจากวาระประชุมครม.กลับมาที่กระทรวง ICT สมัยนั้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
โอเคฮะครับ
เมื่อส่งกลับมาทางกระทรวง ICT ในขณะนั้นเองก็เมื่อ ทางสำนักเลขาธิการรัฐมนตรีพิจารณาเช่นนี้นะครับ
ครับ
ก็ได้ถามกลับไปสำนักอัยการสูงสุดอีก เพราะว่าทางสำนักอัยการสูงสุดเป็นผู้ให้ข้อเสนอข้อสังเกตว่าควรจะเสนอเข้าครม.ใช่ไหมครับ
ก็ได้ถามอัยการอีกครั้งหนึ่ง อืม อืมครับ
ก็ได้ส่งไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดว่าเรื่องนี้เนี่ยเมื่อทางสำนักเลขาธิการรัฐมนตรีได้ตอบกลับมาเช่นนี้
อืม
และให้กระทรวงได้พิจารณาดำเนินการต่อไปอย่างไร
อืมครับ
ทางสำนักอัยการสูงสุดก็ตอบกลับมาว่าเมื่อสำนักเลขาธิการรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นเช่นนี้
ครับ
ก็เป็นดุลพินิจที่กระทรวงจะสามารถดำเนินการแก้ไขสัญญาต่อไปได้
ครับ
เราก็ได้ดำเนินการตามนั้นไปนะครับ
ครับ
ที่ผมเรียนว่าวันนี้เนี่ย ข้อกล่าวหาต่างๆที่มีความกังวลนะครับ ผ่านมาถึงตอนนี้ก็คง9 ปีละ
9 ปี
ความกังวลว่าหนึ่ง จะเป็นการกระจายความเสี่ยงให้กับผู้ถือหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ซึ่งวันนี้มันก็ได้พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ใช่เลย
ครับ อืม ครับ
ผู้ที่ซื้อหุ้นของทางจีนแซทเทลไลท์ในตอนนั้นมาถึงวันนี้
ครับ ครับ
เข้าใจว่ามูลค่าหุ้นเพิ่มขึ้นไป 2-3 เท่าตัวนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าเกรงว่า บริษัทจะไม่ดำเนินการ ทางด้านโทรคมนาคมหรือดาวเทียมต่อไป
ครับ
จะทำให้เกิดความไม่น่าเชื่อถือต่างๆอย่างต้นซึ่งก็ไม่จริง
ครับ ครับ
วันนี้ก็ยิงดาวเทียม IP Star ไปแล้วให้บริการแล้วก็สร้างรายได้ไม่ให้กระทรวง
ครับ
ICT เพราะว่ากระทรวง ICT เนี่ยได้ส่วนแบ่งรายได้ถ้าผมจำผิดคือ 25% ก่อนหักค่าใช้จ่ายด้วย
ครับ อือหือ
เพราะฉะนั้นยิ่งรายได้เพิ่มมากเท่าไหร่กระทรวง ICT ก็ยิ่งได้มากขึ้นเท่านั้น
ครับ
แล้วก็รวมทั้งดาวเทียม IP Star ก็เป็นของกระทรวง ICT ณวันนี้
ครับครับ
ฉะนั้นถามว่ามีใครเสียประโยชน์ไม่มีแล้วก็ไม่ได้เอื้อประโยชน์เพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เป็นเจ้าของดาวเทียมคือกระทรวง ICT
ครับครับผมจะย้อนความอีกสักนิดให้คนหลากหลายกลุ่มได้ จับประเด็นกันชัดๆนะครับ
ครับ
ประเด็นข้อกล่าวหาก็คือการแก้สัญญาสัมปทาน เปิดช่องให้ชินคอร์ปนั้นสามารถลดสัดส่วนการถือหุ้นในชินแซทเทลไลท์หรือไทยคมในปัจจุบันเนี่ยได้จากไม่ต่ำกว่า 51 หรือไม่ต่ำกว่า 40 นะฮะคือลดลงไป 11% ในจังหวะที่จะเข้าตลาดหุ้นนะฮะ ทีนี้พอกลับมาเหตุการณ์ปัจจุบันเมื่อวานที่ release จากทางปปช.เนี่ยเขากล่าวหาว่า 1 การแก้สัญญาสัมปทานครั้งนั้นเมื่อ 2546-47 เนี่ยคุณหมอไม่นำเข้าที่ประชุมรัฐมนตรี เมื่อสักครู่คุณหมอก็อธิบายแล้วแหละว่าอาจารย์บวรศักดิ์เตะออก นะฮะประมาณนั้นนะฮะอันนี้ก็ว่าไปแล้วนะฮะ
ซึ่งต้องเรียนตรงนี้ว่า
ฮะ
ธรรมดาครม.เนี่ยจะมีการ ตั้งหลักเกณฑ์ว่าหลักเกณฑ์เรื่องไหนที่เข้าครม.
ครับ ครับ
หลักเกณฑ์เรื่องไหนไม่ต้องเข้าครม.
ครับครับ
ซึ่งทางสำนักเลขาธิการก็ได้พิจารณาแล้วว่าตรงนี้เรื่องนี้ไม่เข้าหลักเกณฑ์
อืมอืม
แล้วก็ยังมีกรณีที่ผมได้เรียนคุณดนัยและท่านผู้ฟังแล้วว่าเทียบเคียงได้ว่า
ครับ ครับ ครับ
ในสัญญาอื่นๆเนี่ยก็ไม่เคยมีใครเข้าครม.เลยครับ
ครับ ครับครับ โอเคจะเช่าจะเข้าหรือไม่ต้องเข้านั้นบางทีมันก็เป็นมุมมองของนักกฎหมายที่มองแตกต่างกันได้นะฮะแต่ผมเข้าใจว่าในชั้นต่อสู้นะฮะ
ครับ
ต่อสู้ในชั้นของปปช.คุณหมอคงเอาหลักฐานไปแสดงแล้วนะครับว่าได้เสนอครม.แล้วแต่ว่าเลขาครม.เนี่ย เตะออกนะฮะด้วยคำอธิบายอะไรก็แล้วแต่จะเห็นต่างกันในข้อกฎหมายอย่างไรก็แล้วแต่ก็คงได้แจกแจงกันไปแล้วแต่ว่าปปช.ไม่รับฟังเหรอฮะว่าได้พยายามเสนอแล้วครม.
ผมก็ไม่ทราบเหตุผลของทางปช.6 เสียงนะครับแต่ว่าถ้าหากเราดูจากข่าวที่ออกมาเป็นข่าวประชาสัมพันธ์ของสำนักงานปช.เมื่อวานนี้ก็มีรายละเอียดพวกนี้ทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับครับ
ว่า ทางกระทรวง ICT ได้ทำเรื่องเสนอเข้าไปแล้วสำนักงานเลขาธิการได้พิจารณามาแล้วอย่างนี้
อือหือ ครับครับอือหือ
นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าท่านก็ได้รับข้อมูลตรงนี้ไปแล้วแต่ว่ามุมมองท่านอาจจะมองอีกแบบหนึ่งหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ทราบแต่ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราใช้เวลาตรงนี้10
อือหือ อ๋อครับ
เดือนเต็มๆ
โอเค
อย่างรอบคอบเพื่อไม่ให้เกิดรู้สึกว่าเราไปทำอะไรรวบรัดขั้นตอนนะครับ
ครับ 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 หมายความว่าปปช.นั้นไม่สนใจว่าได้พยายามเสนอครม.แล้วนะฮะ ไปมองที่บั้นปลายที่สุดท้ายปลายทางว่าเมื่อไม่เข้าครม.ก็มันก็ต้องผิดว่ากันอย่างนั้นเถอะทีนี้ในประเด็นที่2ปปช.บอกว่าการยอมให้มีการลดสัดส่วนหุ้นจาก51เหลือ40ลดลงไป 11% นั้นเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับชินคอร์ป เพราะเหตุในการเข้าตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะและต้องมีการเพิ่มทุนเพื่อขายหุ้นนักลงทุนรายย่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในจังหวะเพิ่มทุนชินคอร์ปจะได้ไม่ต้องไปหาเงินมาใช้ในการเพิ่มทุนเพื่อรักษาสัดส่วนหุ้น 51% ของตัวเองไอ้อย่างนี้ก็ถือว่าเอื้อประโยชน์คุณหมอมองอย่างไรฮะตรงนี้
ครับอย่างที่ผมเรียนคุณดนัยและท่านผู้ฟังแต่ต้นนะครับว่าไม่มีข้อกำหนดเหล่านี้เลยในเรื่องกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์พื้นฐาน
อืม อืม
เราเห็นบริษัทไม่ว่าจะเป็น AIS dtac True อะไรต่างๆสามารถที่ไปกระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไม่มีข้อกำหนดว่าบริษัทแม่จะต้องถือหุ้นเท่าไหร่
ครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นต้องกลับมาตรงพื้นฐานของหลักการเรื่องนี้ว่าเรื่องของการให้กระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยไม่ใช่เป็นข้อที่ไม่พึงปฏิบัติ
ครับ
ที่ถ้าหากสมมติกระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ทำให้บริษัทเนี่ยสามารถจะถูกตรวจสอบได้ในทางสาธารณะ
อืม
ทำให้บริษัทมีความเข้มแข็งที่จะลงทุนต่อเนื่อง
ครับ
เพื่อที่ทำให้บริการได้ดีขึ้นมีส่วนแบ่งรายได้กลับมาที่กระทรวง ICT หรือ
ครับ ครับ
รัฐวิสาหกิจที่เกี่ยวข้องมากขึ้นน่าจะเป็นเรื่องที่ดี
ครับ
งั้นข้อกำหนดอันนี้ที่กำหนดไว้แต่ตอนแรกคือด้วยเจตนารมณ์ที่ว่ากลัวว่าจะไม่ยอมทำตามสัญญา
ครับ
เท่านั้นเองใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากบอกว่าข้อกำหนดนี้กลัวไม่ยอมทำตามสัญญา
อือฮึ
ในตอนที่พิจารณาว่าลดจาก50เหลือ40เนี่ย ก็มีพันธสัญญาว่าทางบริษัทจะต้องทำตามสัญญา เมื่อทางบริษัทรับรองเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าจะทำตามสัญญาแล้ววันนี้มันก็พิสูจน์มาแล้วว่า
อืม อือฮึ
ผ่านมา9ปีเรามีดาวเทียมเพิ่มอีกหลายดวงเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็เป็นไปตามที่เราได้เคยคุยกันไว้ทั้งหมด
อือฮึครับ ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องการระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วบอกว่าไม่ควรไประดมทุนเพราะจะไปหาพันธมิตรมาทำให้เกิดความเข้มแข็งผมฟังแล้วผมไม่เข้าใจ
อืม ทีนี้จิตเดียวโอเคผมเข้าใจมุมมองของคุณสุรพงษ์ของคุณหมอสุรพงษ์นะแต่ว่าผมก็ยังงงๆอยู่ว่าจะเข้าตลาดหุ้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องลดสัดส่วนหุ้นก็ได้นี่ฮะ เพราะว่ามันยังเหลือหุ้นที่จะกระจายได้อีกตั้ง 49% จาก100ถูกไหมฮะทำไมต้องลดสัดส่วนเหลือ40สมัยนั้นนะฮะ
คืออย่างที่ผมเรียนไงฮะว่าถ้าหากสมมติว่าเขาจะลดจาก50หรือจะต้องอยู่50ถ้าหากไปกระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์มีการเพิ่มทุนเขาต้องเพิ่มทุนด้วย
อืม ครับ เขาต้องหาเงินมาใช้ในการเพิ่มทุน
ใช่
รักษาสัดส่วน 51 ด้วยตรงนี้แหละคือจุดอ่อนที่ปปชบอกนี่ไงเอื้อประโยชน์ทางชินแซทไม่ต้องไปหาเงินมาเพื่อที่จะมันรักษาสัดส่วนหุ้นอะไรประมาณนั้น
คือถ้าหาก มองย้อนหลังกลับไปนะฮะณวันนั้นถ้าชินแซทเนี่ยไปกู้เงินมา
อืม
เพื่อที่จะมาลงทุนให้รักษาสัดส่วนให้ได้ 50% ผลตอบแทนของบริษัทณวันนี้จะดีกว่าการไปกระจายหุ้นด้วยซ้ำไป
อืม ครับ ครับอืม
<laughs> ผมจะบอกว่าเวลาผ่านมาเนี่ยมันพิสูจน์หลายๆอย่างฮะคือตั้งข้อสงสัยตั้งได้ทั้งนั้น
ครับ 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 ครับ
แต่วันนั้นถ้าไปกู้ปุ๊บวันนี้เนี่ยมูลค่าหุ้นเพิ่มขึ้นมา 3เท่า
อืมอืมอืม
กู้อย่างมากดอกเบี้ยเสียกี่เปอร์เซ็นต์เองนะครับ
ครับสมัยนั้นเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วนะฮะ2546 47เนี่ยนะฮะ ผมจำได้ว่าสถานะการเงินของชินแซทหรือไทยคมก็ยังไม่ได้มีกำไรอะไรมากมายเท่าไหร่ ออกจะปริ่มน้ำเสียด้วยซ้ำไปนะฮะดังนั้นการที่ชินแซทไม่ ไม่เพิ่มทุนตาม แล้วก็ไดลูทหุ้นตัวเองเหลือ 40 นะฮะ แล้วก็ผลักหุ้นเพิ่มทุนทั้งหมดนะไปที่นักลงทุนรายย่อยนะฮะ ก็อาจถูกมองได้เหมือนกันว่ากระจายความเสี่ยงให้รายย่อยรับกันไปก่อน พูดถึงสถานการณ์ณเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ซึ่งบัญชีของชินแซทหรือไทยคมยังไม่ firm หรือยังไม่มั่นคงมากนะฮะ มองได้อย่างนั้นไหมฮะ พยายามจะคิดว่าปปชคิดอย่างไร
ครับผมคือมองได้อย่างนั้นแต่ว่าถ้าเราดูในเฉพาะบริษัทชินแซทเทลไลท์
อืม
แต่บริษัทแม่ของชินแซท ณ <coughs> วันนั้นเนี่ย <coughs> ผมเชื่อว่ามีความเข้มแข็งอยู่นะครับ
ครับ ครับ
คือถ้าหาสมมติว่าเขาจะลงทุนต่อเขาก็สามารถลงทุนได้
ครับ
แต่เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยอาจจะสามารถที่จะไปลงทุนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ทำให้
อือหือ ครับ
สามารถมีความเข้มแข็งได้มากขึ้น
ครับ
ก็จะทำให้โครงการเดินหน้าได้เร็วขึ้น
ครับ อืม ก็มาถึงตรงนี้มันก็อยู่ที่มุมมองแล้วล่ะนะฮะ ข้อเท็จจริงเนี่ยคงชัดเจน ข้อเท็จจริงก็คงชัดเจนว่าสมัยเมื่อ10 ปีที่แล้วนั้นนะฮะเขามาขอแก้สัมปทานในประเด็นลดสัดส่วนหุ้นของบริษัทแม่ ทีนี้ปัญหาก็คือว่าการยอมแก้ให้นั้นนะฮะมันรัฐเสียประโยชน์หรือไม่ เอื้อประโยชน์ใครหรือเปล่าก็คงจะอยู่ที่การตีความตรงนั้นนะคุณหมอ
ครับผมคือผมถึงเรียนว่าคำว่าเอื้อประโยชน์เนี่ยความหมายมันคืออะไร
อืม
เอื้อประโยชน์หมายถึงว่า เอกชนได้ประโยชน์รัฐเสียประโยชน์
อือฮึ
หรือเอกชนได้ประโยชน์แต่ฝ่ายเดียวรัฐไม่ได้ประโยชน์เลย
ครับ
แต่ถ้าบอกว่าเอกชนได้ประโยชน์แล้วรัฐได้ประโยชน์แล้วอาจจะได้ประโยชน์มากกว่าด้วย
อืม
ตรงนี้มันก็อยู่ที่มุมมองอย่างที่คุณนายว่านะครับ
ใช่
ผมถึงเรียนว่า ถ้าเราไม่เอาหน้าของท่านพันโททักษิณมาอยู่ในตรงการพิจารณาสมมติเป็นบริษัทอื่น
ครับ ครับ
บริษัทอื่นบอกว่าเขาอยากจะ กระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เขาอยากจะสร้างความเข้มแข็งของบริษัทของเขาเพื่อที่จะสามารถยิงดาวเทียมที่มีศักยภาพสูงได้มากขึ้น
ครับ ครับ ครับ
เราจะพิจารณาอีกแบบหนึ่งหรือเปล่า
อืม
คือผมคิดว่าวันนี้มันต้องเอาประเด็นเรื่องความชอบไม่ชอบเนี่ยออกไป
อืม
แล้วก็มาดูว่าบริษัทโทรคมนาคมอื่นๆหรือคู่สัญญาอื่นเนี่ยถ้าเกิดเขาเดินหน้ามาแล้วบอกว่าเนี่ยนะเขาจะระดมหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แล้วเขาจะยิ่งมีโครงการอีกมากมายที่จะสามารถสร้างความสามารถในการแข่งขันได้
ครับ
แล้วกระทรวงได้ประโยชน์ดาวเทียมเป็นของกระทรวง กระทรวงได้ส่วนแบ่งรายได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
แล้ว เราจะพิจารณาอย่างไรนะครับ
ครับ
แล้ววันนี้ก็พิสูจน์แล้วว่ากระทรวงมีรายได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัว
ครับ
มีดาวเทียมดวงใหญ่เป็นของกระทรวงเอง
ครับ ครับ
กลายเป็นว่ากระทรวงเองได้ประโยชน์ มหาศาลในช่วงที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะครับ
คุณหมอมองว่ากรรมการปปช6เสียงนะฮะที่มีมติเช็คบิลเลยนะฮะ มี agenda หรือมันเป็นมุมมองเฉพาะตัวที่มันจำกัดวงหรือคับแคบไปนิดนึงนะฮะหรืออย่างไรฮะ
คือผมคิดว่าก็คงเป็นมุมมองของแต่ละท่านนะครับตรงนี้ก็คงไม่ได้ไปก้าวก่ายเรื่องมุมมองท่านเพราะว่ามันอยู่ที่ ภูมิหลังของแต่ละท่านที่ ได้เห็นประเด็นต่างๆนะครับ
อืม
เพราะว่าอย่างประเด็นเรื่องที่ผมเรียนอย่างเงี้ยว่าถ้าหากสมมุติว่าเรื่องของกิจการโทรคมนาคมเท่าบอกว่าไม่ใช่เป็นกรณีนี้เป็นของบริษัทอื่น
ครับ ครับ
จะมองแบบนี้หรือเปล่า ห้ามบริษัทอื่นเพิ่มทุน ลดทุนเพื่อที่จะไปกระจายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์จะมองอย่างนี้ไหม
แต่ว่าคุณหมอยืนยันนะฮะว่าการแก้สัญญาสัมปทานสื่อสารในอดีตนั้นแต่ละสัญญานะแต่ละรายเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ไม่ได้เข้าประชุมคณะรัฐมนตรี
ยืนยันนะฮะ
เพราะถ้าต้องเข้าเนี่ย จะไม่มีมาตรฐานเป็นหลักเกณฑ์ว่าอันนี้ไม่ต้องเข้านะครับ
คำอธิบายของอาจารย์บวรศักดิ์สมัยนั้นก็คืออธิบายด้วยอย่างที่คุณหมอว่าแหละฮะว่าสัมปทานมือถือสัมปทานสื่อสารอื่นๆถ้าจะแก้สัญญาสัมปทานก็ไม่ต้องเข้า
ไม่ฮะคือท่านไม่ได้ลงรายละเอียดอย่างนั้นท่านบอกว่าเรื่องที่กระทรวง ICT เสนอไปเนี่ยไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่คณะรัฐมนตรีต้องพิจารณา
ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ แก้สัมปทานนี่ไม่ต้องเข้าครม.นะฮะ หรือสมัยนั้นนี่อาจารย์บวรศักดิ์เนี่ย save ครม.ถามกันแบบตรงๆเลยฮะ
ผมคิดว่าถ้าหากกลัวเรื่องเกี่ยวผลประโยชน์ทับซ้อนนะครับ ท่านที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องท่านก็ไม่ต้องอยู่ร่วมประชุม
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ครม.ท่านอื่นๆก็ต้องพิจารณาซึ่งจะให้หรือไม่ให้ก็แล้วแต่
มา โอเคหมายถึงคุณทักษิณนั่งหัวโต๊ะในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ลุกเสีย
ฮะ
ประมาณนั้น
แล้วก็แล้วแต่กม.จะพิจารณาอย่างไรนะครับซึ่งถ้าเป็นกรณีอย่างนั้นเนี่ยผมก็ น้อมรับว่าถ้ากม.พิจารณาอย่างนี้ผมก็ดำเนินตามที่กม.พิจารณา
ครับ
แต่เมื่อบอกว่าเรื่องนี้มันไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ต้องเข้าครม.ก็ ผมได้กลับไปถามอัยการสูงสุด ว่าตกลงให้ทำอย่างไร
ฟังไปฟังมาคุณหมอดูเหมือนคุณหมอจะปักใจว่าเป็นเพราะความเป็นบริษัทชิน ถ้าไม่ใช่บริษัทในเครือชิน เรื่องก็คงไม่บานปลายและคุณหมอคงไม่ต้องเผชิญวิบากกรรมและถูกเช็คบิลเมื่อวาน
คือผมยังไม่สามารถปักใจอะไรไปได้ทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าผมเรียนเป็นอีกมุมหนึ่งว่าถ้าหากเราตัดเรื่องว่าบริษัทนี้เป็นของใครออกไปเนี่ย วิธีพิจารณาเราจะอย่างไรนะฮะอย่างผมต้องเรียนว่าเวลาผมพิจารณาในเรื่องใดต่างๆเนี่ยผมไม่มองหน้าใคร ว่าเรื่องนี้เป็นของคนนี้เรื่องของคนนี้
ครับ
คือมันมีหลักการอย่างนี้ต้องเดินตามหลักการอย่างนี้แล้วอยากเรียนคุณนายและท่านผู้ฟังว่าไปดูในเรื่องอื่นๆเลย
ครับครับครับ ครับ ครับ
เรื่องอื่นทุกๆเรื่อง
ครับ
เราจะมีหลักการของเราแล้วต้องทำตามหลักการอย่างนี้